กุ้งตัวใหญ่ครับ กุ้งดองซอสญี่ปุ่น ครัวจานไอซ์เสี่ยโจ๊กนะครับ ข้าวใส่ครับห่อสลายครับ ตามด้วยกุ้งครับ ตามด้วยซอส ครับเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม FC ครัวแล้วแต่คิง Channel ทุกท่านนะครับ พบกับครัวแล้วแต่คิงวันนี้ครับเมนู กุ้ง แช่ซอสนะครับ ข้าวญี่ปุ่น สาหร่าย ไข่แดง ดองซอส อันนี้ของครัวอาจารย์ไอซ์นะครับเราเอามาลองนะครับ แล้วก็มีหอยแมลงภู่ครับ ไปเลาะทะเลมาครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมของครัวอาจารย์ไอซ์ก่อนนะครับ ข้าวญี่ปุ่น หอม โอ้ยร้อน นี่นะครับ กุ้งตัวใหญ่ใส่เข้าไป ซอสครับ แล้วก็พับ นะครับ นะครับ หอยแมลงภู่ วันนี้นั่งกินอยู่หน้าครัวแล้วแต่คิงนะครับ หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ครับ หอยใหญ่ สะพานปลาอ่างศิลา น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ หอยหวานครับ นี่หอยหวาน ตัวใหญ่เหมือนกัน จิ้มซีฟู้ดไงครับ นี่ครับ อร่อยครับ ลองกุ้งดองนะครับ กุ้งดองซอสญี่ปุ่น นะ นี่ครับตัวใหญ่ครับ จิ้มเลยครับ กุ้งตัวใหญ่ครับ กุ้งดองซอสญี่ปุ่น ครัวจานไอซ์เสี่ยโจ๊กนะครับ ข้าวใส่ครับห่อสลายครับ ตามด้วยกุ้งครับ ตามด้วยซอส ครับเลยครับ หอยหวานตัวใหญ่ครับ จิ้มซีฟู้ด หอยแมลงภู่อ่างศิลา สะพานปลาอ่างศิลาครับ ฝากนะครับกุ้งแช่ซอสดองซอสนะครับ ครัวจานไอซ์เสี่ยโจ๊กนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆครับ ข้าวญี่ปุ่นหอมๆน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ครัวแล้วแต่คิงให้ด้วยนะครับทางช่อง YouTube ครับ ครัวแล้วแต่คิง Channel สำหรับวันนี้สวัสดีครับ